ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งครับอมรพิงค์แสงสกุลขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติยืนให้เกียรติผมครับปรบมือดังทุกท่านด้วยครับผม เวทีปราบเซียนก็เลยไม่ต้องเตรียมอะไรครับเตรียมมาก็จำไม่ได้ก็เอาสดๆเลยจากหัวใจนะครับวันนี้แนะนำตัวอีกครั้งครับอมรพิงค์แสงสกุลเป็นอดีตข้าราชการกองทัพบกสังกัดกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาคารวะมหาเศรษฐีทุกท่านครับ ก็ ก่อนที่ผมจะพูดเนาะให้คนสวยได้พูดสักนิดหนึ่งที่เหลือผมจะยึดกระชับพื้นที่ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพิงแสงสกุลค่ะ อดีตก็เป็นช่างตัดผมค่ะ ปัจจุบันฝากชีวิตไว้ที่ บี ยู จี ค่ะ
เขาบอกว่ามันไหลหาดกันอัพไลน์พายเห็ดแต่ผมว่ากล้าหอมแก้มนะ <laughs> ก็ เขาให้เรียนแบบคนสำเร็จครับเพราะท่านสมพงษ์ทำแล้วหอมแก้มได้เงินล้านเดี๋ยววันหลังก็จะอาจจะลองหอมดูเหมือนกันแหละ <laughs> ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างของ ของผู้ชายคนหนึ่งที่ที่แทบเรียกว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในธุรกิจแบบนี้เนื่องจากผมเคยรู้สึกว่าอดีตแบบนี้ เป็นหนุ่มน้อยร้อยค่ายแล้วมันไม่มันไม่ happy แล้วก็ไม่ไม่ค่อยจะรู้สึกดีกับงานประมาณแนวนี้ก็เลยปิดใจอยู่สักยี่สิบปีประมาณยี่สิบสองปีครับเคยอยู่ค่าย เอ แวม มาก่อน ก็ <laughs> ก็ยังมีคนที่แนะนำเข้าสู่ธุรกิจนะฮะโอเคนะครับตามภาพก็คือเป็นข้าราชการทหารนะครับก็มีเพื่อนเรียนม.ต้นที่เป็นตำรวจมาแนะนำครับปัจจุบันท่านเป็นผู้บริหารครับท่านธวัฒน์คุณติดารีชัยเสนครับผม แล้วก็มี line of sponsor ที่เป็นตำรวจครับท่าน Silver Star ท่าน ชัยวิวัฒน์คุณพิสมัยภูลศิริครับ ผมมีครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาระดับสูงที่ยอดเยี่ยมคอยให้กำลังใจคอยให้ทิศทางทุกอย่างนะครับปรบมือดังให้ท่านครับท่านสมพงษ์คุณหนูลำดวนเทพสมบัติท่าน แล้วก็อีกท่านนึงครับท่านบุญเกิดท่านจันทิมามาซา และเหนือสิ่งอื่นใดครับผมมี sideline ที่น่ารักเป็นครูบาอาจารย์ทุกท่านคงกล่าวไม่หมดทุกท่านทุกท่านคือครูบาอาจารย์ที่เดินมาก่อนผมก็แค่ลอกคนสำเร็จ วันนี้ก็ขออนุญาตคารวะ sideline ที่เป็นอาจารย์ทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ และที่เหนือสิ่งอื่นใดครับบุรุษมหาบุรุษสามท่านที่จะกล่าวถึงไม่ได้ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ครับท่าน ซี อี โอ พัฒนาวันสาท่าน ท่าน พี ดี อำนาจวันสาครับผม แล้วก็บุรุษอีกท่านหนึ่งที่คอยจ่ายโบนัสทุกอังคารศุกร์ตลอดแปดปีที่ผมอยู่ที่นี่ไม่เคยขาดแม้แต่สตังค์เดียงเดียวครับแล้วก็ดูแลทีมงานสายงานธุรการทุกอย่างปรึกษาท่านได้ในวันที่เราต้องการการเติบโตท่านก็ดูแลอยู่นะครับ ขอบคุณท่าน เอ็ม ดี ประสิทธิ์ซ้อนแสงครับผม ขออนุญาตขอมือคนใหม่ได้ไหมครับ ใครที่เป็นคนใหม่ในวันนี้ครับ ขออนุญาตยืนขึ้นรับเสียงปรบมือจากพวกเราได้ไหมครับให้เกียรติพวกเรายืนขึ้นนิดนึงครับ คนที่อยู่ใกล้ๆช่วยปรับจับมือให้ด้วยนะครับให้กำลังใจกันครับผม อ่าระหว่าง คนใหม่ก็อยากจะนั่งอยู่แต่คนเก่ายังไม่นั่งหรอกครับคนเก่ายังอดกลัวอยู่ <laughs> แปดปีย้อนให้หลังนะครับก็ผมยังขอบคุณตัวเองที่กล้าเปิดใจที่รับโอกาส ในวันที่เพื่อนมาแนะนำผมปิดใจอยู่ประมาณปีเศษๆวันนี้ถ้าท่านไปแนะนำใครถ้าเขายังไม่เห็นด้วยอย่าพาไปให้เขาเลยครับว่าเป็นว่าติดถองอย่างเดียวเลยครับแต่แรกๆผมก็เป็น <laughs> ว่าจะจาพนมสักหน่อยมันคือปึกแท้ว่าจะเนี่ยเรียนว่านับกันนะแต่ว่าที่เปลี่ยนได้ทุกวันนี้เพราะว่าเปลี่ยนจากผู้ชายคนหนึ่งที่ ฉายาของผมด้วยอาชีพผมนะครับรับราชการเนี่ย คือมันไม่มีสิทธิ์ที่จะยิ้มนะครับ พูดได้อยู่คำเดียวก็คือคำว่าครับ รับคำสั่งทำทันทีดีที่สุดเขาสั่งไปตายก็ต้องไปครับ ทั้งๆที่ไม่ใช่คำสั่งที่ชอบทำเพราะเขาสั่งไปแล้วใช่หรือไม่ครับณวันนี้ถ้าไม่ใช่ผมมาอยู่กับ บี โอ จี ผมน่าจะอยู่ชายแดนเหมือนกันอยู่เขมรนะครับ รู้ว่าได้ไปแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับด้วยซ้ำไปครับ แต่ที่นี่เรารู้ว่าวันที่เราเข้ามาอาจจะไม่ได้พร้อมอะไรมากมายแต่ ในอนาคตเราเห็นอนาคตของครอบครัวและเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลนั่น หลังจากที่ผมรับราชการ ยี่สิบหก ปี รับราชการเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทกู้นู่นนี่นั่นก็เหลืออยู่ สามพัน บาทที่กองทัพบกทอนให้เอาปรบมือให้กองทัพบกเลยครับ งานที่พวกผมทำนั้นเสี่ยง เสี่ยงความผิดเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแต่ที่นี่ไม่ได้เสี่ยงครับเอาไปเสี่ยงผัวกับเสี่ยงเมียไม่อย่างเดียวเวลาซื้อสินค้า ถ้าไม่อยากเสี่ยงผัวเสี่ยงเมียก็ต้องพามาด้วยวันนี้ใครมีคู่ธุรกิจมาด้วยผมดีใจด้วยนะครับท่าน นั่นคืออนาคตของครอบครัวและลูกหลานเหลนหลนท่านตลอดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรด้วยนะครับผม วันนี้ วันที่ผมตัดสินใจคือผมเป็นผู้ป่วยท่าน เริ่มจะมีปัญหากับที่ทำงานคือเข้าเวรไม่ได้ออกฝึกไม่ได้สั่งไปรบก็น่าจะไปไม่ได้เพราะป่วยเป็นกระดูกทับเส้นเนื่องจากตัวเอง เงินเดือนละ สามพัน ก็ต้องมองหาช่องทางผมทำทุกอาชีพนะครับ วันนี้ถ้าบอกทุกอาชีพก็ไม่ได้พูด บี ยู จี หรอกครับเพราะว่าหนุ่มน้อยร้อยอาชีพน่าจะเป็นผมคนหนึ่ง สำหรับคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยท่านธวัฒน์มาชวนผมตอบคำแรกว่าเพื่อนลองไปดูแค่คำว่าลองไปดูผมรู้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ไม่ต้องลองหรอกครับไอ้ที่ผมทำอยู่มันไม่ต้องลองมันก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์เลยนะครับเดี๋ยวอีกห้านาทีเนาะเดี๋ยวบรรยายผ่านภาพ ปรากฏว่าผมสรุปว่างานทุกอย่างคือเราพยายามทำทุกอย่างแต่สุดท้ายเราไม่ได้สักอย่างเดียวครับแต่ที่เราไม่อยากได้อันหนึ่งก็คือเราเป็นป่วยกระดูกทับเส้น ในขณะที่เราป่วยก็คือว่า มันจะมีงานไหนที่เราจะทำเงินแทนงานที่เราไปเปิดร้านมอเตอร์ไซค์สองสาขาซึ่งมันป่วยมันทำไม่ได้ ผมเปิดใจรับโอกาสในวันนั้นด้วยความที่แบบว่า เชื่อใจเพื่อน วันนี้ครับคนใหม่คนที่ท่าน ชวนท่านมา วันนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบใจหรือว่าเขาอาจจะไม่บอกทั้งหมดแต่เชื่อเถอะครับว่าสองปีผ่านไปถ้าท่านการเงินท่านดีขึ้นสุขภาพครอบครัวท่านดีขึ้นและท่านมีรายได้มากขึ้นท่านจะขอบคุณเขาทุกลมหายใจท่าน เพราะนั้นวันนี้เราปรบมือดังๆให้คนที่ชวนท่านมาแล้วท่านเขารักท่านที่สุดในจักรวาลท่าน ขออนุญาตบรรยายผ่านภาพนะครับก็เป็นทหารตัวจริงนะครับก็ เมื่อก่อนเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับปัจจุบันเป็นอ่าเป็นคนรวยที่ติดเมียครับท่านผม ผมยึดไมค์แล้วเรียบร้อยครับผม อันนี้คืออาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ มันเสี่ยงเกินไปครับเป็นดูแลความปลอดภัยคนอื่น ท่านครับผมผ่านสองมหาลัยจะเป็นคนค่อนข้างพินิจพิเคราะห์เนื่องจากผ่านหลายค่าย ผมตัดสินใจช้าใช่ว่าผมจะฉลาดมากนะครับที่เลือก บี ยู จี ช้าเนี่ยแต่ผมเสียโอกาสท่าน วันนี้คนใหม่อาจจะไม่เข้าใจอะไรทั้งหมดแต่เปิดใจกว้างๆมองด้วยตาในนะท่านถ้าท่านมองด้วยตานอกท่านจะเห็นแค่สินค้าแต่ถ้าเรามองด้วยตาในเราจะเห็นบ้านใหม่รถใหม่ใช่หรือไม่ครับ วันนี้มีผู้นำที่ยอดเยี่ยมมาเล่าให้ฟังนะครับปรบมือดังๆให้ท่านพัชรีด้วยครับยอดเยี่ยมมาก วันนี้ท่านเปิดใจกว้างๆครับชอบก็สมัครครับไม่ชอบก็สมัครเช่นเดียวกันครับผม ท่านเลือกและโอกาสเร็วไม่ได้แปลว่าท่านฉลาดน้อยกว่าพวกผมนะครับแต่ท่านฉลาดเลือกและฉลาดที่จะรวยต่างหากท่าน นะครับผมก็อยู่กับระบบครับ ดูภาพเอาผมนำพาทีมงานรุ่นใหม่น้ำใหม่ทั้งหมดครับถ้าใครไม่ขยับใครนิ่งอย่าหัวซาครับ เราก็ใส่ใจคนที่ยังอยู่กับเราใช่หรือไม่ครับ แต่ไม่ได้ทิ้งเขานะครับโบกมือไว้ไหลสิทธิ์พร้อมอาจารย์ก็เกิดท่าน นะครับนำพาทีมงานเข้าหาคนสำเร็จก็อยู่กับ upline พี่เลี้ยงอยู่กับโค้ชที่ปรึกษา แล้วก็เนี่ยครับพาเข้างานบอสงานระบบวันนี้ผู้นำที่เติบโตในระยะเวลาสั้นๆผมสร้างทีมงานด่านขุนทดวันนี้เติบโตมากๆมีทีมงานร่วมสามสิบคนในเวลาแค่หนึ่งเดือน ถ้าจบรายได้ Leader Star แต่เดือนแรกแต่ qualify Vital Signs ผ่าน New และเดือนนี้ก็ยังเป็น Lead Qualify เดือนที่สองซ้อนด้วยครับท่านผู้หมวดถนอมคุณตุ๊กลุกขึ้นรับเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมท่าน ท่านในงานประจำเขาเป็นผู้หมวดครับ ผมต้องฟังคำสั่งท่าน แต่ในที่นี้ผมคุยกับท่านแบบเปิดใจพี่ถ้าพี่มองเห็นผมแค่จ่าพี่จะไม่ได้อะไรจากผมเลย แต่ถ้าพี่มองเห็นผมว่า ประสบการณ์แปดปีสามารถที่เปลี่ยนวิถีชีวิตได้พี่ยอมให้สอนได้ไหมพี่เขายอมให้สอนได้ที่นี่ง่ายนิดเดียวครับคุณจะเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอะไรขออนุญาตพาดพิงนะคุณจะเก่งกาจมาอย่างรอดนั่นคือที่อื่นท่าน แต่ที่นี่คนที่เดินทางมาก่อนเขาคืออาจารย์และผู้นำที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมปรบให้อาจารย์ทุกท่าน นะฮะ ง่ายนิดเดียวรักใครให้ชวนเข้ามาใช่หรือไม่ครับ เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับคนที่ถูกชวนมาเขารักท่านมากรักมาก พูดแทน upline ท่านด้วยเพราะที่นี่มันดีมันไม่ใช่ดีอย่างเดียวมันดีดี คนในบริษัทหน้าตาดีเพราะสินค้ามันดีใช่ไหมครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีไม่ด่าไม่จม ข้างนอกประชุมนั่นมีแต่ด่าโอเคไหมครับ เออเอาปันนี้หน่อยเนาะ คือมันดีตรงหนึ่งจ่ายโบนัสดีด้วยโอเคไหมฮะ แล้วสุขภาพเราดีขึ้นการเงินดีขึ้น แล้วก็ได้บ้านหลังใหม่โอเคครับหนึ่งนาทีท่านก็ส่งเสริมท่านหมอสมจิตพี่พี่มายนะครับเอาวันนี้มาด้วยท่านซิลเวอร์สมจิตอายุยืนตัวตัวหน่อย แล้วก็เนี่ยฮะ วันเริ่มต้นผมเห็นแผนเนี่ยผมไม่มีเงินลงทุนหรอกครับแต่ผมตัดสินใจขายรถสี่ประตูที่ผมซื้อมาจอดและคลุมผ้านั่นแหละครับเลือกโครงสร้างสามเอเจนซี่ครอบครัวท่าน แล้วมันก็ออกลูกมาเป็นรถที่สีสันสดใสมากสามคันแล้วครับคันที่สี่รถไฟฟ้าก็ กำลังตัดสินใจว่าจะเอาสีอะไรกันได้ครับ แล้วก็มีโอกาสสร้างบ้านด้วยเงินสด ผมจบช่างยนต์แต่ผมออกแบบช่างก่อสร้างและสร้างด้วยตัวเองนะครับ ที่วังน้ำเขียวแล้วมันยังไม่จบครับบ้านมันจะบานไปอีกครับจะทำห้องประชุมและติดแอร์เพิ่มรองรับทีมงานครับ แล้วก็ด้วยสามเอเจนซี่ได้ไปพาภรรยาไปฮันนีมูนที่เวียดนามครับ สามวันสองคืนไม่ได้จ่ายสักบาทเดียวท่าน แล้วก็ขึ้นกระเช้าไปท่านมันปลอดภัยครับมันไม่ใช่กระเช้าอะไรนะครับภูภูภูมะเขือนะครับ มันอยู่ที่เวียดนามท่าน แล้วก็เนี่ยทะเลครับนั่งเรือกระด้ง ทะเลไม่ลึกหรอกครับแต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงลงไงครับ ท่านที่คิดว่างานประจำดีผมไม่เถียงนะครับท่าน เราจะติดกับดักดีจนหกสิบปีเลยครับถ้าไม่อยากเลิกหรอกเพราะมันดีใช่หรือไม่ครับ มันเลี้ยงชีวิตได้แต่มันสร้างชีวิตไม่ได้ท่าน วันนี้ถ้าเงินเดือนสามหมื่นเหลือสามพันท่านกำลังตกปลาผิดทางต่างหาก ถ้าซอยนั้นมันตันก็แค่กลับหันหลังมามองในสิ่งที่มันใช่มันอยู่ข้างหลังนั่นท่าน เราไม่มีตาหลังเพราะฉะนั้นท่านต้องเปิดใจแล้วกลับหลังหันมาเช่นเดียวกับท่านที่มาดูโอกาสวันนี้ท่าน ผู้ที่อยู่รอดไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดหรือฉลาดที่สุดท่านแต่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่า ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ในการเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่ครับ เราไม่ปรับโลกก็ปรับเราอยู่ดีค่าครองชีพสูงขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็แค่ล้มเหลวในงานอื่นมาและที่นี่ผมก็เรียนรู้จากการล้มเหลววันนี้เราสำเร็จได้ในวันนี้เราไม่ใช่เราเก่งท่าน เราปรึกษาคนเก่งใช่ไหมครับแล้วเราช่วยเหลือทีมงานและทีมงานตัดสินใจเติบโตร่วมกันครับ วันนี้ครับ โอเคสวยไหมครับ <laughs> ผมถามว่าดอกไม้เราสวยไหมครับ ส่วนส่วนภรรยาสวยทุกวันอยู่แล้วโอเคไหมครับ ปลายปีนี้ก็จะไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นสามวันสองคืนต้องขอบคุณมหาบุรุษที่จัดทริปให้ฮันนีมูนรอบที่สองผมกับภรรยาครับสุดท้ายครับผมญี่ปุ่นนะครับ สามคืนใช่ไหมครับ ใส่ชุดกิโมโนะใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปซ้อมไว้ <laughs> โอ้ยเรากองเชียร์กันไร <laughs> เอาละครับปิดท้ายเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้เว่า โอเคนะครับสุดท้ายผมฝากเป็นกลอนประตูไว้นิดหนึ่งครับคำกลอน อย่าทำนมหกครับ อย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งทำความหวังขึ้นมาใหม่ นมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราวท่านพบกันที่หอเก้ครับสวัสดีครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยขอเสียงปรบมือ